สวัสดีครับผมณัฐพลนะครับไฟขายนะวันนี้ผมพามาแนะนำรถนะครับตัว Mazda สอง รุ่น S Leather นะครับสี่ประตูคันเดียวนะคันนี้นะครับผมฟรีดาวน์ให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้ฟรีบำรุงรักษา สาม ปีรวมถึงตัวค่าแรงนะผมฟรีให้ สิบ ระยะนะครับใครสนใจได้รถรุ่นนี้ก่อนสงกรานต์นะครับฟรีดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นรถใหม่นะครับดูคลิปนี้ให้จบผมจะแนะนำว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างเราไปชมกันเลยนะครับ ครับวันนี้ผมมีรถใหม่มานำเสนอนะครับเป็นรถ Mazda สองนะครับรุ่น หนึ่งจุดสาม S Leather ซีดาน สี่ ประตูนะครับคันนี้เป็นสีขาวแบบเซรามิกนะครับสีขาวเซรามิกเนี่ยผมจัดโปรพิเศษนะครับคันนี้นะครับคนที่ซื้อไฟแนนซ์นะผมฟรีดาวน์ให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อนเหลือประมาณ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้โปรโมชั่นนะครับไม่พอเท่านั้นผมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับรวมถึงตัว Mazda Care สาม ปีคันนี้นะครับ ลูกค้าจะได้ฟรีค่าแรงให้ สิบ ระยะนะครับคันนี้ไม่ต้องเสียค่าแรงเวลาเข้าศูนย์บริการนะครับตลอด ห้า ปีนะฟรีให้นะครับ คันนี้ใช้เงินออกรถนะครับศูนย์บาทนะครับคันนี้ผมฟรีดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่ผมกล่าวให้ข้างต้นครับรุ่นนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะครับไฟหน้านะครับคันนี้เป็นแบบ แอล อี ดี พร้อม Daytime นะครับคันนี้ ส่วนตัวล้อนะครับล้อลอยขนาด สิบห้า นิ้วรมดำนะครับดูครับ สวยมากครับคันนี้รถใหม่สีเซรามิกนะครับสวยงามนะครับคันนี้รุ่นรองท็อปนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะครับ นี่จะเป็นภายในของรถตัวเจ้า Mazda สอง รุ่น S Leather นะครับเป็นรุ่น สี่ ประตูนะครับ เอ่อออปชั่นนะครับภายในจะได้ Memory เบาะให้ สอง ตำแหน่งนะครับอันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยส่วนตัวพวงมาลัยน่าจะเป็นแบบ Multifunction นะครับจะมีระบบควบคุมความเร็วนะครับบลูทูธนะครับ Paddle Shift นะครับระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับรวมถึงตัวไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบออโต้แล้วนะครับส่วนระบบ safety นะมีตัว จี วี ซี Plus นะครับระบบ Traction Control มีให้ครบนะครับคันนี้ รุ่นนี้รองท็อปนะมีตัวหน้าจอแบบ Active Driving Display ด้วยนะครับตัวเรือนไมล์จะนี่ครับจะเห็นเป็นเรือนไมล์อยู่ที่กระจกนะครับ จะให้ลูกค้าเวลาขับรถจะไม่ละสายตาจากถนนนะครับ รุ่นรองท็อปคุ้มยังไงนะครับตัวนี้มีครบทุกอย่างนะครับ Apple CarPlay Android Auto นะครับรวมถึงตัว Wireless Charge นะครับแบบไร้สายนะครับตัวนี้ นี่ครับ หน้าจอนะครับมีกล้องมองหลังแล้วนะครับแดชบอร์ดทุกอย่างดูหรูมากนะครับคันนี้เป็นรถใหม่นะครับผมจัดโปรให้พิเศษคันนี้คันเดียวนะครับ ฟรีดาวน์ให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนเดือนละ เก้าพันห้าร้อย นะครับ บำรุงรักษาฟรี สาม ปีนะครับคันนี้ไม่ต้องเสียค่า maintenance นะครับเวลาซื้อรถออกไปนะครับลูกค้าผ่อนอย่างเดียวนะครับรุ่นนี้ มีกระจกไฟฟ้านะครับ กุญแจเป็นแบบ รีโมทนะครับ push start นะครับคันนี้ รวมถึงตัว immobilizer แล้วนะมีกันขโมยในตัวแล้วนะครับ ผมพามาดูตัวแผงข้างหลังนะครับ ข้างหลังกว้างมาก ภายในกว้างครับสำหรับรถ Mazda สอง รุ่น S Letter สี่ ประตูซีดานนะครับ เบาะสามารถพับได้ สี่สิบ หกสิบ เดี๋ยวผมจะแนะนำการพับเบาะให้ดูนะครับ ที่การพับเบาะเราดึงสลักตรงนี้นะครับ จะดึงได้ทั้งสองฝั่งนะ เพราะเบาะพับได้ สี่สิบ หกสิบ นะครับ ผมจะพับด้านอีกด้านหนึ่งก่อนนะครับ นี่ครับ พับแล้วยังมีเนื้อที่เหลือไว้นั่งไว้สองท่านนะครับ ส่วนเบาะหน้าเป็นการนั่งปกตินะครับ เราพับเบาะได้ยังมีบางคนคิดว่าเออรถ Mazda สองแคบนะครับ พอเวลาพับเบาะแล้วจะไม่ได้นี่ครับ พับให้ดูแล้วนะครับ สวยมากครับรุ่นนี้ ซีดานสี่ประตูท้ายกว้างมากนะครับ ดูมือผมนะครับ สุดเอื้อมนะคันนี้ผมดูตัว ตัวนี้จะไม่มียางอะไหล่จะเป็นชุดซ่อมยางอะไหล่นะครับ นี่ครับ จะเป็นตัวชุดซ่อมยางอะไหล่นะครับ คุ้มมากครับรุ่นนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ คันเดียวนะครับ คันนี้สีขาวเซรามิกนะครับ โปรพิเศษนะครับ ฟรีดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟรีมาสด้าแคร์ สาม ปี รวมถึงฟรีค่าแรงให้ สิบ ระยะด้วยนะครับ คันนี้ น้ำมันนะครับ จะรองรับน้ำมันสูงสุด อี ยี่สิบ นะครับ คันนี้เติมน้ำมันโซฮอลเก้าสิบห้า ได้นะครับ แต่ยกเว้นโซฮอลเก้าสิบเอ็ด นะครับ รถตัว Mazda สอง จะไม่รองรับน้ำมันออกเทนต่ำนะครับ เพราะรถมีกำลังอัดค่อนข้างสูงนะครับ ทำให้ไม่รองรับนะครับ มาดูภายในห้องโดยสารนะครับ เบาะหนังสวยมากนะครับ รุ่น Mazda สอง นะครับ คันนี้ สวยมากครับ รุ่นสีนี้ เฉพาะสีนี้ผมมีให้คันนี้คันเดียวนะครับ โปรนี้นะครับ มาเลือกสีอื่นไม่ได้นะ ผมฟรีดาวให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้ สวยมาก เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้า Mazda สอง นะครับ รุ่น Mazda สอง รุ่นนี้นะครับ จะประหยัดน้ำมันนะครับ สูงสุด ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ คันนี้ใช้เครื่องยนต์ สี่สูบนะครับ สิบหก วาล์วนะครับ เก้าสิบสาม แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตรนะครับ
คันนี้โคตรประหยัดนะครับสำหรับในรถ Mazda สอง นะครับ เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv G นะครับ
ในส่วนของตัวเครื่องยนต์การจัดวางค่อนข้างสวยนะครับ ดูครับ มีตัวแผงกันความร้อนให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับสำหรับรถ Mazda สอง คันนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการบำรุงรักษานะครับ เราฟรีบำรุงรักษาให้ สาม ปีนะครับ รวมถึงค่าแรงให้ สิบ ระยะนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการ maintenance นะครับ ว่าจะมีค่าใช้จ่ายยังไงเข้าศูนย์บริการฟรีทั่วประเทศนะครับ ตัวรถคันนี้ยังรับว่า สาม ปี หนึ่งแสน กิโลนะครับ แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับคันนี้ รถสวยนะครับคันนี้นะครับสี่ประตูคันเดียวสีเดียวเนาะฟรีดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อนเดือนละ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับใครสนใจนะครับทักไลน์ผมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับยังไงผมฝากรถคันนี้ไว้ก่อนนะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับยังไงฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ